ข้าวเจ้านาปรังสายพันธุ์ใหม่ให้ผลผลิตสูงค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับน้องขวัญแฮปปี้การเกษตร จากช่อง YouTube แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ค่ะ ตอนนี้เด้อค่ะเฮาก็อยู่ที่โคกหนองนาท่ามเด้อค่ะ เขานี่ก็มีอายุได้สามสิบห้ามื้อแล้วเด้อค่ะ เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องงามงามค่ะ เอาพันธุ์นี้มีชื่อว่าใหญ่ยาว เก้าสิบ วัน หรืออีกชื่อหนึ่งที่ตั้งมาใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะซิโตเจ้าแปดค่ะ ลักษณะประจำพันธุ์ค่ะซิมีลำต้นที่แข็งแรงค่ะกะต้นกะบ่ค่อยสูงปานใดค่ะ แล้วก็บ่ล้มเด้อค่ะ เมล็ดกะสิมีความใหญ่ยาวค่ะ เขาพื้นแข็งเฮ็ดขายโดยเฉพาะเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจกะติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 มื้อนี้น้องขวัญและทีมงานก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะต้องมาเบิ่งนำกันชัดๆเด้อค่ะ งามงามค่ะ น้องขวัญก็สิมา
โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดจังไดยังสิเศร้าหัวเนี่ย
คือบ่เว้า
มันตั้งสติบ่ได้แล้ว มื้อนี้น้องขวัญกับสิพามาเบิงข้าวพันธุ์สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ยน้องสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อันน้องขวัญกับสิพามาเบิงข้าวมื้อนี้น้องขวัญกับสิพามาเบิงข้าวแข็งใหม่ใหญ่ยาว เก้าสิบ วัน หรืออีกชื่อหนึ่งที่เอิ้นว่าซิโตด